สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาล่าสาร แต่ เพื่อนๆก็อาจจะยังไม่รู้ว่าสารหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับ เพราะไอสารตัวนี้มันทำให้มะม่วงเราออกนอกฤดู นั่นคือสารนะครับ เป็นถุงเป็นกระสอบกระสอบละ10 โล แล้วผมก็เอามาใส่ ถังนะครับ ถังละ10 โลเหมือนกัน เพราะว่ามันง่ายต่อการถือนะครับ นะครับ ผมก็จะใช้ช้อนโรยเอา ผมก็จะใช้ช้อนนะครับ ช้อนตักสารนะครับ แล้วก็โรยตามโคนมะม่วงนะครับ เรียกว่าสารมะม่วง ตัวนี้ครับ สารตัวนี้มันช่วยในการทำให้มะม่วงออกนอกฤดู คือไอเนี้ยครับเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนการหลอกมะม่วงนะครับ เหมือนการหลอกมะม่วงทำให้ มะม่วง เขาเรียกอะไรสะสมอาหารครับ ทำให้มะม่วงออกผลผลิตได้เป็นนอกฤดูครับ ปกติมะม่วงจะออกช่วง เดือนมกราธันวามกรานะครับ ผมก็ ทำให้ออกช่วงเดือนเรียกมะม่วงนอกฤดูเนาะ ประมาณเดือน แล้วแต่เขาจะดึงไว้สะสมไว้ก็ออกสิงหากันยา ตุลาพฤศจิกานี่ครับ ช่วงนี้เขาเรียกว่ามะม่วงราสาร ผมก็จะโรยเอาครับ กะตามต้นเอา ต้นนั้นก็4 ช้อน5 ช้อนแล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ แล้วแต่ครับ อย่างเงี้ยผมก็ใช้ประมาณ 4-5 ช้อนครับ อย่างต้นนี้ผมก็ใช้5 ช้อน6 ช้อน อย่างต้นนู้นก็ต้นเล็กหน่อยก็4 ช้อนนะครับ แต่บางที่เขาก็ผสมน้ำเอา แต่ผมก็ทำแบบโรยโคนเอาเลยมันก็ออกครับ ออกอยู่ผมก็ทำมาหลายปีแล้ว ออกได้ผลผลิตมาทุกปีอยู่ แต่ปีนี้ผมทำล่าครับ ไม่ได้ทำเร็วปีนี้ ราคาเขาไม่ค่อยดีด้วยผมไม่ค่อยกล้าเสี่ยงอะไรแล้วฝนก็ชุกนะครับ ฝนก็ชุก นะครับ อย่างต้นใหญ่ตัวนี้ ก็ประมาณ 6-7 ช้อนได้ครับต้นนี้ แต่มันขั้นตอนมันเยอะครับมะม่วง การทำมะม่วงนอกฤดูขั้นตอนมันเยอะ ขั้นตอนมันหลายอย่างกว่าเราจะได้ผลผลิตมันครับนอกฤดู มะม่วงนอกฤดูนี่กว่าจะได้ผลผลิตก็นาน รอ เดือนธันวานะครับธันวามกราครับถึงจะได้เงินนะครับ แต่ช่วงธันวานี่ก็ราคาดีหน่อยครับ แต่ก็ทุนสูงอยู่ ทุนในการทำมะม่วงครับ มันก็มีช่วงการแต่งกงแต่งกิ่งหลายขั้นตอนครับ การกิ่งแต่งกิ่งราดสาร สะสมอะไรหลายอย่างครับ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ เผื่อใครสนใจอยากจะทำมั่งอยากจะมีมะม่วงนอกฤดูกิน ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ